ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ Sayrung มีข้อมูลมาฝาก อันนี้คือเราสั่งต้นไม้มาจากออนไลน์นะคะ สั่งต้นไม้ในออนไลน์ เราจะมาดูว่าเขาห่อต้นไม้ของเรายังไงนะคะ เบื้องต้นเนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นรูนี้ไหมคะ เขาเจาะรูที่กล่องอะค่ะ แล้วก็เอาเชือกฟางรัดเนี่ยค่ะ แล้วข้างในของกล่องเชือกฟางเนี่ยค่ะ เขาก็เอาเชือกฟางที่อยู่ข้างในเนี่ยล็อกต้นไม้ไว้ เนี่ยค่ะ อันนี้คือคือวิธีการหนึ่งในการล็อกต้นไม้ค่ะ พอนี้เขาก็เขาก็มัดตัวสมมติว่าต้นไม้วางอยู่ตรงเนี้ยอ่าสมมติว่าต้นไม้วางอยู่ตรงนี้นะ เขาก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงเสร็จให้ดู นี่ค่ะ นี่สมมุติว่านี่คือต้นไม้ของเรานะ เนี่ยค่ะ เขาก็ล็อกแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ เขาล็อกแบบเนี้ยเห็นไหม เขาล็อกแบบเนี้ย แล้วเขาก็มัดกะไอเนี้ยไว้เนี่ย มัดไว้ข้างข้างๆเนี่ยค่ะ มัดไว้ข้างๆ แล้วเขาก็ปิดกล่องลัง โอเคไหม อันนี้คือวิธีการล็อกต้นไม้ที่เราจะ อ่า ที่เราจะเห็นได้ว่าตอนที่เขาส่งต้นไม้มาต้นไม้ก็โอเคนะ ไม่เสียหาย แสดงว่าวิธีการล็อกที่เขาใช้เนี่ยถือว่าโอเคนะคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ